ครับสวัสดีครับเมื่อนี้หล่าสวนคือเก่าแต่ว่าบ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาได้อยู่บ้านโคกศรีเมื่อนี้
มาเฮ็ดหยัง
เอามาอ่าเปิดสากเลี้ยงกองว่ากองยาวเฮาตัว
มาเป็นวิทยากร
มาวิเออมาเป็นวิทยากรก่อนละมันก็บ่ลืมปานใดเนาะซอยนายอาจารย์
เออนั่น
<coughs> บอกแน่
เออ
มากับมากับลูกชายสองคน
เออ
เออ
หลาน
เออ
เพราะว่าเพิ่นอ่ากองยาวตีนี่อีพ่อนี่เป็นหัวหน้า
ครับผมกองยาวครับ
เขายังกันยัง
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ด YouTube พร้อม
เออคณะยังถามว่าที่เราคณะยัง
ครับครับ คณะหยังคุณพ่อ
อีสาน
ของเงาอีสาน
กองยาวอีสาน
โอ้กองยาวอีสานท่านกองยาวไทยมันก็บ่แม่นล่ะเนาะ
แอน
เออ
<coughs> เพราะว่ามันอยู่อีสานเฮา
เออ
อ่าท่านเฮ็ด YouTube นี่จังคุณพ่อจังสี่ออกไปหาผมก็ได้
อืม
อืม
เออผมมาหาอีพ่อจังสี่ก็ได้ท่านเที่ยวไปเที่ยวมาหากันมันขึ้นเองตัว
ที่
ครับ
ไม่ยังขึ้นน่ะ
อันเงินขึ้นหรือคนติดตาม
ผู้ติดตาม ผู้ติดตามขึ้นก่อนเออ
เออคนติดตามที่ขึ้นเท่านั้นเท่านี้
อ่า
เพราะว่ามันค้นขึ้น
เออ เออขึ้นขึ้นขึ้นคือกัน
โอ้ที่
<coughs> เออแนวมันนั่นก็ขึ้นคือกัน
พ่อก็ขึ้นลูกก็ขึ้น
เออ
<laughs> เที่ยวไปอ่าเมื่อนึงต้องให้ได้บางสองสามจีบหรือจีบสองจีบมันสิก็ดีนะพ่อ
เออสามกึบสี่กึบก็ดี
สันบ่เฮ็ดซะเลยมันต้องต่อเนื่องเนี่ย
มือหนึ่งให้ขึ้นสองเทียสามเทียพุ่น
พูดแล้วเนาะ <coughs> ขึ้นสองเทียสามเทียก็จนได้ได้ไปนอนหน้าพูดแล้วผมก็ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่บ้านนักเที่ยดอก
อ่า
เมื่อวานเมื่อก่อนกลับไปเล่นอยู่พุ่นน่ะไปถ่ายคลิปอยู่อันหยังก่อน
ชีพ
อำเภออำเภอ
มึงแฉวาง
น้องหินน้องหิน
หนองหิน
เขาออกจิบจิบกูเด้
อืม
น้องยังก่อน
เจ้าหนองหิน
โอ้
มึงเลยมึงเลย
เจ้าของปั๊มน้ำมันหาปั๊มพุ่น
ป้า
อืม
บัดนี้ไปเฮ็ดเพิ่นอยากเฮ็ดให้คนหูจักเพิ่นซื่อๆดอกพอเพิ่นมีเงินหลายล้านแล้วหลายร้อยล้านแล้วบัดนี้เพิ่นเลยชวนเฮ็ดหนังบัด
อืม
เออเฮ็ดหนังนางเอกอีหยังหามาหมดแล้วแต่ว่าพระเอกว่าเอาผมพะนะ
โอ้ที่โอ้ย
อ่า
อืม
ว่าสิสมัครอยู่ไหม
แต่ว่าแหนเบิ่งจังซี่แหละนางเอกสูง
เออ
เออ
ให้ถามแน่ฟังบ่คักว่าแม่นน้องยังก่อ
หนองหิน
แม่นบ่ฟังบ่คักว่าแม่นน้องหิง
แฉวาง
<laughs> มันออกแขว
โอ้ที่
<laughs> อาบัดนี้
บอกบอกบอกเทคนิคด้วยว่าเออเฮ็ดจะได้กันมันเปิดรายได้เฮ็ดจะได้เฮ็ดคลิป
เซลเซล
ผมก็เฮ็ดมาวันที่สิบสามสิบสามเดือนที่แล้วมาวังหันเนาะ
ยังเฮ็ดคลิป
คันบ่คันบ่
อืม
เฮ็ดมานั่นสามสี่ปีซุปมันเก่า
เซลน้ำเบ้าบ่ไหล
อืม
บัดนี้ไปขอหมายเลข YouTube เขาเขาก็ให้ยากยาก
อืม
มาหอดเถียงหน้าเขารวบซ้ำก็เลยจานลิ้นก็เลยมาว่าเอาบัตรประชาชนมา
เอา อ่า
ขอจีเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่า
เออ
เฮ็ดในนั่นเลยวันที่สิบสามแล้วมาวังหันบ้านเนี่ยกะเฮาคนหูจักอยู่แล้วไปเป่าแค้นให้หอมจันทร์ธีรวัฒน์เออคนก็ติดตามอยู่แล้วบ้านเนี่ยกะมาเฮ็ดมือละสี่ห้าจีบมือละห่วยเอาไปเอามาเลยขึ้นมาขึ้นมาเฮา
อืม
เอา
รวย รวยขึ้นดิ
กับไม่สิรวยไปหนาอยู่ตัว
เออ
คันเฮาบ่เศร้าแม่เนาะ
เออ
คันเฮาเศร้ามันถึงสิถูกเท่าล่ะ
เออ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลงทุนอีหยังแหม
อืม
ดิ
ผมก็บ่มีเงินสิลงถอกลงทุนซื้ออีหยังเรียกกล้องจังสิเพิ่นก็เป็นกล้องถ่ายหนัง
อ่า
ให้ว่าของครู่น้อยเพิ่นก็มา
เอ้า บ่มันกล้องถ่ายรูปดิ
กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายหมดคู่อย่างคู่แนวเอาโลดราคาแพงๆผมก็บ่มีสิซื้อนะเพิ่นดอก
เออ
ให้เพิ่นเป็นผู้หัวเรี่ยวหัวแรงเพิ่นเป็นผู้ถ่ายทำให้
อ่า
อืม
เออไปใส่ ย่างไปจังซี่ก็แล้วแต่เจ้าสิย่างไปแล้วเขาก็มนซุ่มไทยก็นำ
อืม
อืม
เย็นใหญ่ละตีสลองอัน อ่าอีหยังก็ศิลปินแห่งชาติแล้วว่าหั่น
ศิลปิน อืม
ข่อยก็ไม่ได้แอลทันแล้วมันนั่งหา
คนสามสี่ร้อยคน
อืม
เอามือจะมาไทยให้แม่ยายลาตีแต่บ่อาไทยไทยเต่าสวนนี่พะนะ เอาสวนสุกเข้าบางไหนฮะว่า <laughs> น้ำ
หมอลำนำเขาเออหมอลำอยากออก
เอา เล่านี่ตินั้นไทยเท่านี้ติพะนะก็เอา ป้าเจ้าสวนนี่เลยมีคนนำไทยครับปานนี้พะนะเอาก็ลองเบิ่งซะแล้วหั่นเนาะ
คนดังเลยว่าดิ
บ่บ่มันต้องมันต้องขยี้กันเขาเอิ้นขยี้กัน อืม
ผู้งามก็ไข่เนี่ยคือ คือไม้ไผ่แตกนี่ไหม
ตั้งแต่
เดี๋ยวนี้
เออ
หมาเห็นตั้งแต่หมาเห็นหมาย่านมันแล่นตำต่อเลย
บ้านนี้
ครับ
บ้านบ้านนี้มันจะได้เปลี่ยนฉายาใหม่เลย
เออ
จากสวนแอลซิ่งเป็นสวนแอลส่งเดี๋ยวนี้
<laughs>
เนาะ
เออ
เออ
ครับครับผมก็เว้าบ่จริงเนาะพ่อเนาะบัดนี้ให้ฟังแค้นจากไล่ก็ดอก
อืมอืม
เออดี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 
เอาเอาไล่หอยขั้นเด้อ
ฮะ เอาตั้งหนาเลยเนาะ
อืมมามา
ไล่หอยขั้นเขาให้แน่
ครับวันนี้มาเป็นวิทยากรครับภาพหมอแก้สอนมาเป็นวิทยากรของอ้าย
ลำใส่ได้บ่น่ะ
ได้เดี๋ยวให้เป่าจากไล่หน่อยๆจะไปล่ำใจ
เออ
เขาจะเข้าสองเข้าสอง
เอา โอ้ยตื่นเบิดเลย โอ้ไล่น้อยอีหลีตัวน่ะ
หมอแคนเนี่ยอยู่ซื่อๆบ่เป็นเว้ยเนาะ
อืม
สิบ่ซักซะติ
อืม
<laughs> แต่ก็ยังดิ้นดองดองแดงๆอยู่ อ่า นักดนตรีแท้เด้ศิลปินแท้ เอาพองนอนฮะเนี่ยโกน
โอ้ย
เอามาให้แท้ แสดงว่าเคยเลี้ยงงัว
อันนี้คือเสน่ห์ เอาไปนำหายไปนำอืม
โอ้ลมดีแต่ว่า
เพื่อนนี่โซ่เลย เออ
เฮ้ย
โอ้ย
ครับ
ยังอยู่ไล่หนึ่ง
ปัดเถอะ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 
นี่ว่า ยังอยู่ไล่หนึ่ง
ยาดมบ่
ยังอยู่ไล่ทั้งก้นมาท่านได้เฝ้า
โอ้ย ไอ้พ่อจะล่ำแบบไหนพ่อ
ฮะ
ล่ำลองล่ำสุดแต่แน่น
ลำลองลำลอง
เออ
ถือกระต้าไปขอเขาแล้วกระต้าสันหลายอย่าง
อ๋อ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 ห่วย
เอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้
อืม
เสียงบ่ถึง
เดี๋ยว ว่า ย่านเสียอยู่ดวงน้อยย่านเดี๋ยวเขากระเป๋าไง
จนขี้น่ะ
เออ ดวงน้อยที่เสีย
ดองง่ายมัน
ที่เรียกเขากระเป๋าอยู่
ลบห้าลบห้า
หูจักก็ดวง
โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยน เสียงยนยนฟ้าห้องตรงเดละแฟน เหลือบัดนี้ฟ้าห้องตรงละเสียงเต็มพุ่นเต็มที พี่หมอลำคือนอดสู น้ำตาย้อย แม่นยาวลง แม่นยาวลงเด้อละนางเออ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  เออ เออละนาม
สอยสอยเฮ็ดกระด้างคุ้มสีเฮ็ดขอนอันผู้ใดอยากนอนผู้นั้นก็อยากเซิงนี่คือสอย
เหนือบันตกมาสองละพันหา ไอ้โลกาบ่คือเก่าใจมนุษย์คนเขา เมาโลกีกิเลสกลัวตัณหามัวกลัวแต่ลัง โอ้ยละบ่เป็นการยับยั้งฟังเทศธรรมบทสิ่งป่านาเวลาลดเวลารวมพวมวน กามมาคุณความกังดอกทั้งทำบ่เตียงตอน เป็นสาวมาพอบ่เพิ่นเตรียมจอถนงยิน การสังคมบิดดิ้นสิ้นตรงบ่หัวซาแต่แนวมาเสริมเติมทรงพระสงฆ์อี เลยมาเพ่มาลุมดอกยมเอ้ยเข่าบ่อทรงละม้วนโมสงพระเจ้าอาศัยเข่าดอกทรงเพียน โอ้ยละบ้าแม่นผมเอาเล่นเห็นวัดปานเห็นผี ยามขึ้นได้หมอลำมีลูกขี่คอดอกถึงอุ่ม ไปเป็นพวงเป็นปุ่มซึมหัวคอนกระบอกคอย ไปจังหันในมิดจ้อยเน้นหน่อยในรักนี้ คำพระองค์บงสี บ่มีผู้ที่ทำตามยามเอาบุญดอกลงโค้งบัดทรงเพ้นแม่นป่าลาม
โอ้ย มามวนแต่หน้าเห็นนี่แหม่
หาว่าทั้งสงหายดอกทางยอมปะแนงติว หาว่าทั้งพาคานชาวบ้านผัดแห่งจัง บ้านจังหนึ่งวัดห่าง ย้อนยมห่างบ่ไปเพียนพระกับเน้นก็เลยหนีปล่อยก็ดีขี้มา เห็นแต่ทางดอกไปสอนส่วนบ่อนนั้นเคยอยู่ทางไปวัดฮอดบ่ฮูยาคู่จำแต่แก้วบอง ยามคนตายเพิ่นจังห้องเออเออเออ ดาราหานิมนต์ เป็นน้ำคนหรือว่าเป็นน้ำพระละพระธรรมไม่จำไว้ คุณจำไตรยังมันบ่มีวานที่แปลเปลี่ยน โอ้ยแฟนเอ้ยผมคำมุนขอเตือน ให้จำเพียรให้เจ้า นะ ไปจังหันเอ้ยทุกเศร้า ยาคู่ เท่า จังอยู่น้ำนา นาย โอ้ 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 ยละน้ำ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วกันนะ ลาพี่ลาน้องแค่นี้นะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ